สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลนะคะเนาะ
สวัสดีนะครับทุกท่านนะ
มันพาบนเยอะทำไม
มาพบมาเจอกับช่องในโพธินะครับผม
โอ้เจ้าจะตั้งตรงไหนกันแน่นี่
ตั้งตรงนี้
ฮู้ เจ้าละมีดนะเสียบค่อยจะหน่อยนี่
ให้มันตามไปเลย
เออ
มีข่าวดีนะท่านผู้ชมก่อนเข้านอน นะฮะ แต่ว่ายังไม่นอนหรอกนะก็ยังคง ซ่อมรถอยู่ นะฮะ
โอ้ยพรุ่งนี้ค่อยซ่อมเถอะจ้า
ซ่อมวันนี้แหละพรุ่งนี้จะต้องเดินทางไปเอา
เสร็จแล้วนี่มันดึกแล้ว ไปเอาอะไร
กุ้งกบ
ซาเล้งเจ้าขี่ไม่ได้บอก
มันถอยหลังไม่ได้
เป็นไรถอยหลังไม่ได้
ก็ยิง หาที่กลับรถไม่ได้
จักรยานไง
อ่ะก็อยากแกะกล่องอย่าเพิ่งถาม
เออก็แกะสิ จะโมโหทำหาอะไรล่ะ
แกะกล่องนี่ถามโน่นถามนี่อยู่
เอาก็ถามเลยเนาะ
อ่ะ ก็มีข่าวดีนะท่านผู้ชม นะครับ มีกล่องมาถึงนะฮะ กล่องใหญ่มากเลยท่านผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยวให้ใครนี่เดี๋ยวอ่านดูก่อนให้ในและเด โอเคนะ เดี๋ยวเราแกะกันเลยเนาะ มันคืออะไรด้านในนะท่านผู้ชม นะครับผมว่าขนมปิ๊บใช่แต่ว่าไม่รู้ว่ารสอะไร นะ มันคือรสอะไร โอ้ทำมาดีนะลังนี้ ท่านผู้ชมดู นะลังแบบใหม่ๆแล้วมีการกระแทกอย่างดี นะ โอ้ นี่ท่านผู้ชม มันคือขนม อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะ คุกกี้ทุเรียนโอ้โหคุกกี้ทุเรียนเฮ้ย คุกกี้ทุเรียนนะมันต้องชิม คุกกี้ทุเรียนนะท่านผู้ชม มันน่าจะอร่อย
พังมีดค่อย
นะ น่าจะอร่อยน่าดู แกะชิมดูก่อนนะท่านผู้ชม คุกกี้ทุเรียน
เอาออกดิอันนี้น่ะ
กลิ่นหอมเหมือนทุเรียนเลย แล้วก็มีกันกระแทกข้างในอีกนะกันขนมมัน กลิ้งไปกลิ้งมา หอมเหมือนทุเรียนมากเลย นะท่านผู้ชม คุกกี้ทุเรียน เดี๋ยวเราลองชิมก่อน มัน หอมเหมือนทุเรียนมากเลย กลิ่นทุเรียน อร่อยมากเลย นี่คนชอบกินทุเรียนนี่ใช่เลยนะ หอมทุเรียนมากเลย อร่อยดี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เมตตา
อร่อย จะชิมอีกตัวนึงก่อน สุดยอดเลย
บอกให้ตอกอันนี้ให้ก็ไม่ตอกมันเป็นขาดมาแล้ว อันนี้จะแกะไหม
แกะ
จ่ายเงินค่อยด้วยนะ สั่งของไว้ไม่เคยรอจ่ายเลยวันนั้นก็400กว่าบาท ไม่เห็นคืนเลย
อร่อยมากเลยท่านผู้ชม มันรสชาติทุเรียน ขอบคุณนะฮะผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาเนาะ ส่งคุกกี้ทุเรียนให้เราได้ทานเนาะ อันนี้ผมก็จะไปแบ่งกับหลานๆนะฮะลูกๆหลานๆนะในบริเวณนี้แหละ ญาติพี่น้องนะฮะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนาเนาะนะครับ มีแล้วก็ขอให้มียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ก็ สิ่งไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทั้งหลายทั้งปวงนะขอให้ไปปกปักรักษาคุ้มครองนะ ท่านและก็ครอบครัวของท่านนะครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับผมสาธุครับ นะอ่ะทุเรียนผ่านไปนะ เดี๋ยวเรามาแกะตัวต่อไป อู้หนักแน่นมากเลย5 กิโลหรือเปล่า5 กิโลเนาะ5 กิโล อันนี้แท่งยาวๆนะท่านผู้ชม เป็นแท่งยาวๆแบบนี้เลย อันนี้เนี่ยผมสั่งมาเองนะท่านผู้ชม ผมสั่งมาเองหลังจากวันนั้น นะฮะที่ผมไปในกลางทุ่งนา แล้วไปทดลองผลปรากฏว่ามันโอเค แต่มันเล็กไปหน่อย นะครับก็เลยกะว่าจะสั่งอันใหญ่มาเพื่อใช้กับไฟบ้าน นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะท่านผู้ชม มันคืออะไร อันนี้เก็บเงินปลายทางด้วยนะ228 บาท
เก็บเงินค่อย
เก็บเงินปลายทาง
ค่อยไม่ได้เป็นคนสั่ง
ผมฝากเงินเอาไว้อยู่นะท่านเหรอ
ไม่ได้ฝาก
มันคือไอไรนี่ โอ้โห หมดหรือยัง อาจจะหมดแล้วนะ
เจ้าเคยฝากเงินเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูกัน มันคืออะไร
สั่งของไม่เคยฝากเงินให้แต่คนอื่นจ่าย
นี่ท่านผู้ชม
ใครก็สั่งได้แหละ
นี่มันคือ อันนี้น่าจะเป็นสายปลั๊กนะฮะ สายปลั๊กพร้อม ประกอบ นะ มีที่หนีบปลั๊กให้ด้วย โอ้แจ๋วเลย แบบไม่ต้องพันสาย ของข้างในคืออะไร
กี่อันเนี่ย
ไม่รู้ดิ ลองแกะดูก่อน
อ้าวสั่งต้องรู้ดิ
มันบอกว่าเซตหนึ่งอะไม่รู้มันยังไง มันบอกว่าเป็นเซต พร้อมใช้เขาบอกงั้น ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันจะพร้อมใช้ยังไง มันซีลมาดีจังเลย
อ้าวเขากลัวแตกเนาะหลอดไฟเนาะ
หลอดไฟอะไรยังไม่รู้ ของข้างในคืออะไรมันยังไม่มี จะทำมาดีจังเลย
ทำเบาๆ แกะน่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้อะไรเอ้ย อะไรเอ้ย
อันเดียว
โอ้ เอาหลอดเดียวเหรอนึกว่ามีหลอดขาวแถมมาด้วย เดี๋ยวเราดูเช็คก่อน
อันนี้นะยังไม่รู้เลยว่าขาวหรือม่วง
หลอดขาวมานี่ฮาเลยนั่น
200 กว่าบาทโคตรแพงเลย
มันจะโดนหลอกหรือว่าไม่โดนหลอก ลุ้นกันนะท่านผู้ชม โอ้ไม่โดนหลอกรอดแล้ว
เขาจะมีหลอดขาวด้วยอันแม่นี้
นี่นะท่านผู้ชม มันคือหลอดไฟเรียกแมลงนะท่านผู้ชม สำหรับใส่ เรียกแมลง นะฮะ อันนี้เราต้องไปหาซื้อหลอดขาวอีกหนึ่งหลอด
ไปซื้อดิจะมีตังค์ไม่มีตังค์
ต้องไปหาซื้อหลอดขาวอีกหนึ่งหลอด
วันนี้ไปกุสมานก็หมดไปเป็นพันแล้ว ซื้อที่ดักกบดักเก็บเจ้า
นี่ท่านผู้ชม
เอานี้ไปเก็บแล้วนะ
อันนี้ ไปเก็บเลย อันนี้คือหลอดไฟนะท่านผู้ชม สำหรับ เรียกแมลงนะให้แมลงเข้ามานะท่านผู้ชม ผมก็จะไปติดตั้งเนาะ เรียบร้อยนะฮะ ซื้อมาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเตรียมนำไปติดตั้ง ตรงบริเวณขอบสระนะฮะ เพื่อเรียกแมลงให้มันมา
ใช่ สองอัน
เดี๋ยวไปหาซื้อ
อันนี้นะไว้ข้างบน
หาซื้อหลอดขาวมาอีกทีนึง
สีขาวไว้ข้างล่าง
ไอ้ที่ว่ามันครบเซตคือไอ้ตัวนี้หรือเปล่า หลอกกันได้ ผมก็นึกว่ามีหลอดขาวแถมมาด้วย นี่ครบเซตของเขาคือตัวนี้ นี่แหละผมว่านะ น่าจะใช่อ่ะ
เจ้าต้องหาไม้ไผ่สูงๆ
นี่แหละครบเซตของเขาก็คือสายปลั๊ก นะท่านผู้ชม มีสายปลั๊กแถมมาให้ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่ามันสั้นเกิน สายไฟผมมีเยอะอยู่
จบคลิป จบคลิป 11 12 แล้ว
โอเคครับทุกท่านนะ ก็ได้ของมาแล้ว ของที่ต้องการใช้นะฮะ ขอบพระคุณนะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งขนมมาเมื่อกี้ แล้วก็ ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ